ถูพื้นเนี่ย ไม่เห็นไงคนนั่งอยู่เนี่ยตาบอดไงฮะ
ขอโทษค่ะ
ยืนเซ่ออยู่ไหมอะไปถูด้วยกันเลยไป
นี่คุณจะไปตะคอกใส่เขาทำไม เขากลัวหมดแล้ว
อย่าเสือกถ้าไม่อยากมีเรื่องนั่งเฉยๆ
โอ้ย ผมว่าจะมาไม่ทันซะแล้ว ร้านคิวเชียนี่คุณ
อะไรของคุณ
คุณเดินชนผมขนาดเนี้ย คิดจะขอโทษสักคำไหมฮะ เอกสารผมก็ร่วง คิดจะช่วยเก็บบ้างไหม
อ๋อ นี่จะมาสมัครงานบริษัทนี้เหรอ
แล้วทำไม
เดี๋ยวฉันช่วย
เฮ้ย
พอใจปะ ถ้าพอใจนะเว้ยแกรีบกลับไปเลยไป บริษัทเนี่ยเขาไม่ต้อนรับผู้ชายห่วยๆแบบแกเว้ย
เอ้า เฮ้ยอะไรของมันวะ แม่งเอ้ยชีวิต ต้องมาเจอแต่คนแบบเนี้ย มันจะไม่ทันแล้ว
เฮ้ย บอกแล้วไง ที่นี่อ่ะเขาไม่ต้อนรับคนห่วยๆหน่อมแนมอย่างแกเว้ยไปเข้าไปไป
จะให้ผมกลับไปไหน ผมยังไม่ได้สัมภาษณ์งานเลยบ้าปะเนี่ย
คนอย่างแกนะหน้าตาโง่ๆแบบนี้นะจะมาสัมภาษณ์งาน สู้ฉันไม่ได้หรอก ไปเถอะ
อ๋อ นี่คุณก็ มาสัมภาษณ์งานเหมือนกันเหรอ ฮะ นี่คิดจะตัดขาคู่แข่งกันง่ายๆแบบเนี้ย ไม่มีทางหรอก
คนอย่างแกนะจะมาเป็นคู่แข่งฉันกลับไปเถอะไป กลับบ้านไป
กลับก็บ้าแล้ว
เออ ขอนั่งด้วยคนนะครับ นี่เขาเรียกสัมภาษณ์งานกันหรือยังครับ
ยังเลยครับคือผมก็เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะครับ
อ๋อ แล้วคุณก็มาสัมภาษณ์งานเหมือนกันเหรอครับ ถ้าโชคดีเราสองคนอาจจะได้ทำงานร่วมกันนะครับ
เพอเจอ เพอเจอทั้งคู่อ่ะ
อย่าไปสนใจเขาเลยนะครับเขาก็ มารอสัมภาษณ์เหมือนเรานั่นแหละ
โอ้โห แต่เขาแต่งตัวดีนี่ น่าจะได้งานเหมือนกันเลยนะครับ
มันไม่เกี่ยวหรอกครับ เราสองคนก็มีสิทธิ์ที่จะได้งานพอๆกันแหละ ไม่เกี่ยวกับการแต่งตัวหรอก มาจากไหนครับพี่
ดีใจครับดีใจมาเหมือนกันนะครับ
ไม่ไกลเหมือนกัน ว่างๆถ้าเราได้ทำงานที่เดียวกันเดี๋ยวเราไปปาร์ตี้ด้วยกันนะ
เออ
ยินดีครับ
ขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
เชิญครับ
เฮ้ย
เออ
ทำอะไรของเธอเนี่ย เท้าฉันเปื้อนหมดเลย ถูพื้นเนี่ย ไม่เห็นไงคนนั่งอยู่เนี่ยตาบอดไงฮะ
ขอโทษค่ะ
ยืนเตอร์อยู่ไหมอะไปถูด้วยเลยไป
นี่คุณจะไปตะคอกใส่เขาทำไม เขากลัวหมดแล้ว
อย่าเสือกฉันไม่อยากมีเรื่องนั่งเฉยๆนั่ง
เฮ้ย คุณทำแบบนี้ทำไมเนี่ยฮะ
เอาแล้วทำไมอ่ะ
คุณทำแบบนี้ก็เท่ากับเพิ่มงานให้เขาสิ
ก็ใช่ไงฉันกำลังช่วยแม่บ้านอยู่เนี่ยให้มีงานทำมากขึ้นไงเผลอๆเนี่ยทำงานขยันขยันมากขึ้นเนี่ย มีเงินเดือนเพิ่มอีกนะ ยืนเซอร์ทำไม เช็ดดิครับถูดิครับ
ครับผมว่าเราออกไปก่อนดีกว่าครับ
เอ้า <laughs> ตัดคู่แข่งได้อีกหนึ่งคนว่ะสมน้ำหน้าว่ะ
คุณนี่มันนิสัยแย่จริงๆเลยนะ
พร้อมสัมภาษณ์งานหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมครับ
มีกันแค่สองคนเหรอคะ
ที่จริงมีอีกคนหนึ่งครับแต่ว่า รอสักครู่ได้ไหมครับ
อืมไม่ได้แล้วค่ะท่านประธานกำลังรอสัมภาษณ์ด้วยตัวเอง
แล้วแบบนี้ใครจะได้สัมภาษณ์ก่อนล่ะครับ
ทั้งสองคนเลยค่ะ
ฮะ นี่ผมต้องสัมภาษณ์พร้อมกัน ขออนุญาตครับ
นี่นางแม่บ้าน นี่แกถึงขั้นเสนอหน้ามาถึงห้องท่านประธานเลยเหรอ ออกเลยไปเกะกะเว้ย
นี่คุณ วันนี้กินยาลืมเขย่าขวดหรือไงเนี่ยฮะ หาเรื่องคนไปทั่ว
ทำไมแล้วทำไมอยากโดนเหรอฮะ
โดนอะไรคิดว่ากลัวไงเนี่ย
โอ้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  นี่อย่าบอกนะว่าที่หายไปนานเนี่ยไปหาสูตรมาใส่เหรอ แม่งโคตรเวอร์เลยว่ะ จะได้งานไม่ได้งานอ่ะมันอยู่ที่สมองเว้ยไม่ใช่การแต่งกาย
จริงๆแล้วฉันไม่ใช่แม่บ้านหรอกค่ะ ฉันคือเลขา ส่วนนี่คือประธานค่ะ
<laughs> นี่แกสองคนเล่นตลกอะไรอยู่วะอีนางแม่บ้านไก่คนรอสัมภาษณ์งานหน้าบู
จริงๆแล้วอ่ะ ผมกับเลขาเนี่ย ปลอมตัวเพื่อที่จะไปสัมภาษณ์งานพวกคุณด้วยตัวของตนเอง เพราะว่าตำแหน่งเนี่ย มันเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากๆต้องพบปะผู้คนมากมาย เราต้องการคนที่มีทั้ง EQ และ IQ ซึ่งคุณไม่มี ซึ่งตอนเนี้ย ผมก็ได้คนแบบนี้มาทำงานแล้ว นั่นก็คือ คุณครับ
เพราะว่าคุณมีใจเมตตากับคนรอบข้าง แล้วก็ไม่ใส่ใจคนเลวๆรอบตัวคุณ อีกอย่างหนึ่งคุณไม่นิ่งเฉยกับคนที่โดนรังแก ตำแหน่งนี้เหมาะสมกับคุณแล้วค่ะ
ส่วนคุณ มาทางไหนก็กลับไปทางนั้น บริษัทของผมไม่ต้องการที่ทำงานหรือร่วมงานกับคุณ เชิญครับ
ท่านประธานครับท่านประธาน
รอพอ
ท่านประธานเดี๋ยวครับ
ครับผม
ท่านประธาน
เอาตัวมันออกไป
ครับ เชิญครับคุณ
ปล่อยกู
เชิญครับ
ปล่อย
เชิญครับ
ท่านประธานท่านประธาน
ผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ